สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดต แพะของเรานะคะ แพะแม่สาวท้องแรกนะคะ ให้ลูกแฝดนะคะ แม่นี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ มันจะกลัวหน่อยค่ะเพราะฉีดยานะคะ เป็นพวกแพะแกะแม่ลูกอ่อนจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าอาหารไม่สมบูรณ์ก็จะเริ่มเป็นแล้วนะคะ นางก็จะผอมลงผอมลงนะคะ เพราะว่าลูกสองตัวรีดนมนะคะ อาหารก็ไม่สมบูรณ์นะคะ โดนฝนนะคะ ฝนตกเราก็ให้อาหารไม่เต็มที่นะคะ แพะแกะก็จะเริ่มไม่สบายนะคะ เป็นโรคขาดแคลเซียมฉับพลันนะคะ โดยที่เราสังเกตง่ายๆนะคะ ตอนตัวนี้ยังไม่ถึงกับล้มนะคะ แต่เขาจะเดินเป๋นะคะ เดินเซไปเซมา เดินขาลากๆ แล้วก็สังเกตที่ดวงตาเขานะคะ ลูกตาหรือว่าในตาเขานะคะ มันจะ ขึ้นจืดแล้วก็ตกปักลงขึ้น แล้วก็ตกปักลงนะคะ ดวงตาของเขานะคะ ก็คือดวงตาไม่นิ่งนะคะ แววตาไม่นิ่ง ก็จะเริ่มเป็น โรคขาแคลเซียมแล้วนะคะ หรือว่าขาลากขาเป๋นะคะ เขาก็จะเริ่มผอมก่อนนะคะ ผอมมากๆผอมมากๆนะคะ ก็จะเริ่มเป็น โดยที่ เราเจอวันแรกนะคะ เล่าความนะคะ เจอวันแรกเรายังไม่ได้ให้ยานะคะ เพราะว่ายาของเราหมดนะคะ แคลเซียมเราหมดไปกับการรักษาวัวนะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีนะคะ ที่เราเห็นเขาเป็น พอวันจันทร์เราก็ไปซื้อยานะคะ ซื้อแคลเซียม โดยที่สลิงของเรามัน5ซีซีนะคะ เราก็ดูดยาได้5ซีซีแต่ดูดเลยไป ก็ประมาณ6ซีซีนะคะ แล้วก็ วันนั้นมี AD3E นะคะ ซื้อ AD3E มาให้วัว ก็เลยให้ AD3D คนละหลอดนะคะ คนละสลิงนะคะ จับได้แพะแกะของเรา ก็จะมีปัญหาเรื่อง การ รักษาพยาบาลหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นแพะแกะที่ปล่อยมันก็จะจับยากนะคะ พอเราจับผูกแล้วเราก็ให้ยาเลยนะคะ โดยยาที่เราให้ก็จะเป็นแคลเซียมนะคะ6ซีซีนะคะ ให้กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ให้ AD3E 6ซีซีเหมือนกันกล้ามเนื้อนะคะ คนละตำแหน่งนะคะ การให้ยา ทีนี้เราก็กะว่าวันต่อมานะคะ เล่าให้ฟังนะคะ โดยที่เราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะ วันต่อมาเรากะว่าจะฉีด ซ้ำอีกนะคะ เขาก็ไปได้แต่จะช้านะคะ ไปกับฝูงช้านะคะ แล้วก็จะให้ยาแต่วันนั้น ก็ให้ไม่ได้นะคะ จับไม่ได้ พอวันที่3เราก็มาให้ยานะคะ วันถัดมาเราก็มาให้ยาให้ แคลเซียมที่25ซีซีนะคะสลิงวันนั้นสลิงมีอยู่25ซีซีนะคะ สลิงอันนี้เราให้ใต้ผิวหนังนะคะยาเยอะๆให้ใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็จะมี คาโตซานนะคะคาโตซานวันนั้นให้6ซีซีนะคะ พูดถึงผสมยา2ตัวนี้ผสมในสลิงเดียวกันได้นะคะ แต่ถ้ามันปริมาณยาเยอะนะคะเราก็ให้2ตำแหน่งได้นะคะ คือตรงที่ยืดหยุ่นที่สุดก็จะบริเวณหลังขาหน้านะคะสามารถเก็บยาได้เยอะอันนี้มันจะค่อยๆซึมนะคะค่อยๆใช้ไป ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะช่วงเช้า คือเราให้แต่เช้าเลยนะคะ พอสายเราปล่อยไปกับเพื่อนก็ไปกับฝูงได้ปกติวันเมื่อวานนี้เขาจะเป็น ไปช้าๆนะคะกินอยู่หน้าคอกนะคะไปกับฝูงไม่ทันนะคะวันนี้ทันเลยนะคะสบายมากเลยนะคะ ก็ดีขึ้นตามอาการนะคะถ้าแพะแกะผอมก็จะมีเหมือนวัวแล้วค่ะการรักษาเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ถึงกับนอนนะคะบางตัวจะนอนเลยนะคะลุกไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นโรคไข้มันมีหลายอย่างนะคะแพะแกะมันจะเป็นที่ขาเลยนะคะ บางตัวก็เป็นไข้ขาแข็งนะคะเดินไม่ได้นะคะ ก็ต้องสังเกตอาการนะคะอาการมันก็จะใกล้เคียงกันนะคะท้องอืดก็จะเดินไม่ได้นะคะ แต่มันจะมีสังเกตที่ท้องนะคะถ้าท้องอืด นี่นะคะอัปเดตสถานการณ์แพะของเราที่เป็นโรคขาอ่อนนะคะ เพราะว่าลูกเขา2ตัวนะคะรีบหน่อยเห็นไหมคะเขาจะกลัวมากเลยนะคะเข้าใกล้ไม่ได้นะคะว่าจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชมชัดๆนะคะ นั่นค่ะเห็นไหม ก็ยังเป็นนะคะกลัวนะคะ กลัวว่าเราจะจับฉีดยานะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ดีเลยพอนะคะเดี๋ยวเราก็ให้ยาไปเรื่อยๆนะคะ ก็โอเคนะคะไปได้กับฝูงนะคะตอนนี้ ค่ะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์มีสาระอย่างไรก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ การรักษาแพะแกะเบื้องต้นนะคะ สวัสดีค่ะ